วันนี้จะมาสอนวิธี การใช้งานเครื่องลดความชื้นรุ่น ESTR หนึ่งสามแปด นะครับ หลังจากที่เราเสียบปลั๊กแล้ว ไฟหน้าจอ อันนี้แสดงผลความชื้นณปัจจุบันนะครับ ที่เครื่องจับได้นะครับ ไฟ standby สีเขียวกระพริบ รอที่พร้อมที่จะทำงานนะครับ หลังจากที่เครื่องทำงานแล้วไฟสีเขียวจะหยุดกระพริบนะครับ วิธีการตั้งค่า กดที่โหมดหนึ่งครั้ง ไฟตัวเลขนี้จะกระพริบนะครับ กดขึ้น จะบวกนะครับ กดลง จะเป็นลบ ตามที่เราต้องการนะครับ เมื่อได้ค่าที่เราต้องการแล้ว เราหยุด ไฟตัวนี้จะกระพริบจนหาย เขาจะจำค่า โดยอัตโนมัตินะครับ อ่ะ เมื่อความชื้นได้ที่เราตั้งไว้นะครับ ไฟฐานะจะโชว์ Standby กระพริบพร้อมกับ อาร์ เอช Control พร้อมกัน นะครับ จะกระพริบจนกว่า ความชื้นณปัจจุบัน จะสูงกว่าความชื้นที่เราตั้งไว้ อ่ะตอนนี้ไฟสีแดงได้หยุดแล้ว เพราะว่าความชื้นณปัจจุบันสูงกว่า ความชื้นที่เราตั้งค่าไว้นะครับ อ่า เราตั้งค่าไว้ห้าสิบนะครับ แล้วความชื้นปัจจุบันห้าสิบเจ็ด ไฟสีเขียวจะกระพริบกลับมา standby อีกครั้งหนึ่งพร้อมที่จะทำงาน หลังจากที่คอมเพรสเซอร์เราเซตตัวแล้วจะกลับมาทำงานภายในสามนาทีนะครับ ถ้าความชื้น ปัจจุบันสูงกว่า ค่าที่เราตั้งไว้นะครับ วิธีการดูแลรักษานะครับ ให้ถอดน็อตตัวนี้นะครับใช้ไขควงนะครับ สี่ตัว ข้างบนสองตัว ข้างล่างสองตัว นะครับ ข้างในจะเป็นไนลอนฟิลเตอร์นะครับ นะ หลังจากที่เราถอดฝาหน้าเครื่องนะครับ ออกมาเพื่อทำความสะอาด ฟิลเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นฟิลเตอร์ไนลอน ให้ใช้ไขควง ถอดน็อตตัวนี้ออกมาตัวหนึ่งแล้วดึงออกมาได้เลยนะครับ จะล้างน้ำหรือจะเป่าลมก็ได้ แต่ขอให้แห้งนะครับ พอแห้งแล้ว เราก็กลับมาใส่ที่เดิมนะครับ แล้วก็นำฝามาปิดที่เดิมโดยใช้น็อตสี่ตัวครับ